สวัสดีครับ วันนี้พามาดูปลาคาร์ฟที่ศรีราชา มีงานประกวดปลาคาร์ฟนะครับที่ศรีราชา เดี๋ยวมาดูกันว่า บรรยากาศภายในงานเป็นไงครับ
เขาจะไปดินเนอร์กันแล้วค่ะ
มาช้ากับเพื่อนเขาแต่ก็มานะครับ มีคุณเอ๋โค้ยนะครับ มาต้อนรับที่หน้าทางเข้าสุดยอดเลย
The Gang
<laughs> นี่ครับงานบางแสนโค่ยโชว์ สองพันยี่สิบสี่ กลับมาอีกครั้ง ไปไปดูบรรยากาศภายในงานกันครับ อันนี้เป็นวันแรกนะครับ เป็นของการประกวดปลาปลาบ่อ ก็ในส่วนของปลาถุงนั้นจะเป็นของวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาค้างที่นี่หนึ่งคืน บรรยากาศ บรรยากาศภายในงานนะครับ เอ้เหรอฟาร์มาสเตอร์ไม่ได้มาเข้าอ่ะ ไปดูเขามุงอะไรกัน
แต่แต่ว่า ต้องต้อง
สวัสดีครับ
ต้องเลี้ยงน้ำเย็นสักรอบหนึ่ง
เอ้า
สวัสดีครับ <laughs> บอกสวัสดีครับ
โอ้โห อันนี้เจ้าของฟาร์มสกัดเนี่ย
โดน
มาไงเขาตัดสินเสร็จเสร็จหมดแล้ว
มาช้าโดนแซวตลอดเลย
โธ่
ทำอะไรกันอยู่ครับพี่ยุง
ต้องเลี้ยงน้ำเย็นสักสักรอบ
อันนี้อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ให้มันแบบ
ช็อกเฉยๆครับ
กระชับ
ให้มันไม่
ใช่ท้องเธอมันกระชับก่อน
ไม่ถึงว่า
เพราะมันอยู่บ่อใหญ่
กินแล้วให้มันแบบ ได้แสดงคุณภาพเต็มที่ก่อน
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ นี่หน่อยปลาผมมีผมส่งปลาเข้าประกวดด้วยนะครับสองตัว ยังไม่รู้เลยว่าปลาตัวเองอยู่ที่ไหน เราลองเดินดูมั่วๆนะครับ ดูตามป้ายก่อนนะผมยังไม่รู้นะปลาผมอยู่ไหนนะ นี่เป็นปลา เป็นปลาไซส์ใหญ่ ในส่วนของปลาเดี๋ยวพาดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ผมเพิ่งเดินทางมาถึงมาช้าก็เพื่อนเขาเลยมาถึงก็ บ่ายๆเย็นๆแล้ว จริงๆเขาประกวดกันไปตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันแล้วครับ ปลาเราอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงปลาเรา นี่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 ครับปลา Thaicarp สองตัวเช่นเคย อืม ก็สภาพแข็งแรงอยู่ครับปกติดี น้ำขุ่นหน่อย โอ้ไม่หน่อยหนักขุ่นเยอะเลย ดูสภาพมันจะเป็นยังไงมั่งครับปลาเรา โอ้ยน้ำขุ่นมาก เดี๋ยวปลาที่ได้รางวัลใหญ่เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เข้ามาถึงในงานวันแรกนะครับ เดี๋ยวพามาชมปลาที่ได้รางวัลใหญ่ นี่ male champion ครับ มีใครจำปลาตัวนี้ได้ไหมเอ่ย ปลาตัวที่ผมนั้นเคยไปถ่ายที่บ้านพี่พี่โอมนะครับซึ่งผมเคยพูดไว้ว่ามัน น่าจะได้รางวัลนะปลาตัวนี้แน่ มาแล้วครับ ได้ grand male ครับ โคกุซาไกฟิชฟาร์มตัวผู้นะครับ ได้ grand male ตัวใหญ่ไหมครับ ใหญ่ไหม ส่วนตัวนี้เป็นปลาอีกโอ้ตัวตัวนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะ เป็นโนสังเกตนะครับแชมเปี้ยน โนสังเกตแชมเปี้ยน ไม่มีปลานะครับ เราไปดูตัวที่ได้รางวัล grand champion ครับ เทียบกับตัวเด็กดูครับเดี๋ยวเทียบกับตัวหนูน้อยดูนะครับ ข้ามขึ้นมาเลย
ยา ไม่มีดอก พอแล้ว คิดว่าได้แล้วเออส่งลิงก์มาใช่ไหม ดื้ออะดื้อมากเลยอะตอนเนี้ยดื้ออะ
จับไว้มัน มันเห็นตรงนั้นมันก็แบบแม่งมันลอยมาก่อนแล้วอะ เนี่ยก้อนเนี้ย ก้อนเนี้ยก้อนเนี้ยแม่ง
ก็เลี้ยงไม่ตอบถ้าเลี้ยงตอบก็โอเคแต่ใกล้แล้วล่ะผมว่า
บรรยากาศภายในงานวันที่สองครับเป็นวันที่มีปลาถุงเข้ามาประกวดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ จะเอาปลากลับบ้านครับที่เป็นปลาในบ่อมีอยู่สองตัวของ Thaicarp นะครับแล้วก็มีปลาถุงหนึ่งตัวที่ส่งร่วมประกวด ยังไม่รู้ครับว่าปลาที่เราส่งมาประกวดในครั้งนี้นะครับทั้งสามตัวนั้น จะได้รางวัลหรือไม่นะครับ ก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งครับเล็กๆน้อยๆครับ ปลา ที่จะมาประกวดกับเขาจริงๆก็ก็ไม่ค่อยจะมีหรอกครับ ก็อยากจะลองดู รู้สึกว่าน้ำปลาเราจะ เน่านะครับ ไปดูเช็คสุขภาพหน่อยเพราะว่า เอ่อวันที่เอาปลามานั้นผมตักขึ้นจากบ่อเลยครับปลานั้นไม่ได้เอาขึ้นไป ไปบ่อที่แบบว่าบ่อพักนะครับ พอตักขึ้นมาจากบ่อใหญ่ก็ทำให้ปลานั้น ถึงจะอดอาหารนะครับแต่ว่าปลาก็ไปดูตะไคร่ อ๋อโอเคครับวันนี้น้ำดี
สำหรับท่านที่ต้องการหาปลาดีๆนะครับตอนนี้แวะมาชมได้นะครับที่ไทยนิปปอนตอนนี้มีปลายังครับ
อ๋อนี่ครับ ปลาเราได้รางวัลนะครับเจ้าจัวโชวะนั้นได้ winner นะครับ ส่วนเจ้าซันเก้นั้นได้ที่สองนะครับ ปลาก็ยังสุขภาพแข็งแรงดีทั้งสองตัวครับเดี๋ยววันนี้เอากลับบ้านครับเด็กๆมาเที่ยว ศรีราชาสองวัน
ของปลากายนะครับอีเวนต์ของไทยนิปปอนนะครับวัดเกลองนะครับเข้ามา ตอนนี้ เลี้ยงปลาซาไก่สบายทุกอย่าง
แดงมันดีแต่ก็มันก็ยังมองมอง
มาน้องชายมาแต่ผมว่า
ก็ยังมอง
รีบ
ไอ้แม่งไม่โตเลย
แต่มันน็อกอยู่โรงแรม
ปีนึงปีนึงมันขึ้นมา สามเซน
Please notice it for
เธอไปดูศูนย์เนี่ยไล่มาสามสี่สามก็ไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรใช่ไหม ไอ้ตัวเนี้ยมันผลงานหรือเปล่า
ปลาก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับน้ำมันจะขุ่นหน่อยนะครับ เพราะว่าปลานั้น ผมไม่ได้แยกขึ้นบ่อพักนะครับ ตักจากบ่อที่ในฟาร์มเลยนะครับทำให้ปลานั้น ยังกินตะไคร่น้ำในบ่อนะครับ ถึงจะอดอาหารแต่เขาก็ไปดูดกินตะไคร่ก็ทำให้น้ำนั้น น้ำขุ่นนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอบหน้านะครับ ถ้าเกิดเกิดจะส่งประกวดก็ คงต้องควรจะแยกปลาไปอยู่บ่อยางหรือว่าบ่อที่มันไม่มีตะไคร่น้ำครับ เพราะฉะนั้นสภาพที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ น้ำเน่าแล้วดีปลาไม่ป่วย ปลาก็ยังโอเคครับสุขภาพแข็งแรงทั้งสองตัว ว่ายน้ำร่าเริงสดใสก็เดี๋ยววันนี้ พากลับไปที่ Thaicarp ครับ รอบนี้สันเกของเรา ได้รองชนะเลิศนะครับส่วนเจ้าโชวะได้ชนะเลิศนะครับ สลับกับตอนที่ไปเชียงใหม่ตอนที่ไปเชียงใหม่ตัวโชวะได้รองชนะเลิศส่วนเจ้าสันเกนั้นได้ชนะเลิศ อ่ะเดี๋ยวสองตัวนี้ก็ ปั้นแล้วก็ส่งงานประกวดต่อไปเรื่อยๆครับถ้ายังมีโอกาสอยู่นะครับ มีตันโจโชวะอยู่หนึ่งตัวครับ ได้รางวัล Adult Champion ด้วยครับ เป็นปลาตันโจโชวะ ของ ของฟาร์มไหนเอ่ย เป็นปลาที่ เดินทางไป ที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้นำเข้ามาพร้อมกันทั้งหมดห้าตัว ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นตัวที่อยู่ที่ฟาร์มไทยนิปปอนฟิชฟาร์มนะครับเป็น สายของคาโตโชวะ เสียดายนะครับน้ำขุ่นไปหน่อยครับเลยถ่ายภาพปลาไม่ชัดจริงๆนั้นปลา ปลาสวยอยู่นะสวยกว่าในในในความเป็นจริงนะครับในคลิปครับมันน้ำมันขุ่น สำหรับการส่งปลาเข้าร่วมงานประกวดบางแสนโค่ยโชว์ปี สองพันยี่สิบสี่ ผมส่งปลาเข้าประกวดทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เป็นปลาที่อยู่ในบ่อยาง หรือว่าเป็นปลาไซส์ใหญ่ สอง ตัว แล้วก็เป็นปลาที่เป็นปลาถุงแล้วเป็นปลาไซส์เล็ก หนึ่ง ตัวนะครับ ส่งปลาเข้าประกวด สาม ตัว ได้รางวัลชนะเลิศ หนึ่ง ตัว ก็คือที่ หนึ่ง หนึ่ง ตัว แล้วก็ที่ สอง หนึ่ง ตัว แล้วก็ที่ สาม หนึ่ง ตัวครับ คือส่งปลาเข้าร่วมประกวด สาม ตัว ก็คือได้ได้ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ก็เป็นรางวัลที่ไม่ใช่รางวัลใหญ่นะครับ โดยความสามารถของเราที่ยังไม่ใช่ professional เกี่ยวกับงานแบบ โฟโคโชว์ครับ ถือเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ ปลาคาร์ฟเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความ ยืดหยุ่นมากครับ มีความสุขกับการเลี้ยงปลาทุกท่านครับ ชอบแบบไหนก็เลือกเลี้ยงแบบนั้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ